จับให้มั่นคั้นให้หมายให้วายวอด ช่วยให้รอดรักชิดพิสมัย ตัดให้ขาดปรารถนาหาสิ่งใด เพียรได้ดั่งประสงค์ที่ตรงดี คำสอนของสุนทรภู่ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้พบกับเบลล่าลูกสาวป้าหมอค่ะ ในช่องโหราพยากรณ์ชีวิตค่ะสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่ในหัวข้อฮวงจุ้ยบ้านอยู่เหมือนเคยนะคะสำหรับเมื่อวานนะคะเบลล่าก็ได้บอกไปแล้วว่าคำว่าฮวงจุ้ยคืออะไรฮวงจุ้ยก็คือคำว่า ลมกับน้ำนะคะมาผสมกันโดยเป็นด้านบวกด้านลบนั่นเองค่ะเป็นความสมดุลระหว่างธรรมชาติที่ให้ปรับใช้ให้เข้าอยู่ด้วยกับผู้ที่อยู่อาศัยภายในบ้านนั่นเองค่ะคือการปรับสมดุลนั่นเองค่ะสำหรับเมื่อวานนะคะก็ได้พูดเกี่ยวกับลักษณะที่ดีของบ้านไปนะคะถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่และไม่ได้ดูคลิปเมื่อวานนะคะเบลล่าก็จะติดการ์ดไว้ให้นะจ๊ะด้านบนนะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเบลล่าก็จะมาพูดเกี่ยวกับลักษณะทำเลบ้านที่ไม่ดีนะคะท่านผู้ชมสำหรับคนที่กำลังเลือกบ้านหรือว่ากำลังดูทำเลบ้านอยู่นะคะอันนี้คือ ดูได้เลยนะคะแล้วก็เป็นคำตอบที่ดีให้ได้ในการตัดสินใจในการซื้อบ้านได้ด้วยนะคะท่านผู้ชมโอเคค่ะถ้านั้นเราไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะเรามาเริ่มดูอันลักษณะที่หนึ่งกันเลยนะคะหนึ่งค่ะบ้านที่อยู่บนที่ดินที่เป็นรูปสามเหลี่ยมชายธงนะคะท่านว่าผู้อยู่อาศัยเนี่ยจะตายด้วยคมหอกคมดาบค่ะอยู่ไม่เป็นสุขนะคะอันนี้ลักษณะที่ไม่ดีที่หนึ่งจ้า บ้านลักษณะที่สองนะคะเป็นบ้านที่อยู่เป็นหัวมุมฉากของถนนค่ะท่านว่าบ้านนี้นะคะถ้าเกิดว่าจะมีแต่เรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันเสมอค่ะและเป็นที่ของภูตผีปีศาจด้วยนะคะแต่ถ้าบ้านที่มีลักษณะที่เป็นมุมข้างในที่มีถนนวิ่งผ่านหน้าบ้านและข้างบ้านในลักษณะที่เป็นกระแสไหลผ่านตัวบ้านไปสู่อีกทางหนึ่งนี่ถือว่าดีมากนะคะและถนนที่วิ่งผ่านนี้นะคะไม่ใช่ถนนใหญ่ที่รถวิ่งคับคั่งนะคะก็แสดงว่าอยู่นอกเมืองมานิดนึงนะจ๊ะ ต่อไปค่ะลักษณะที่สามค่ะบ้านที่ตั้งอยู่ที่เชิงสะพานค่ะถือว่าไม่ดีเลยนะคะเป็นอัปมงคลค่ะมักจะก่อเรื่องอัปรีเกิดขึ้นในบ้านนะคะลาภผลไม่บังเกิดค่ะและยังเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยนะคะสี่นะคะบ้านที่อยู่ใต้สะพานค่ะท่านว่าผู้ที่อยู่ในบ้านนั้นจะตกต่ำไม่เจริญนะคะ
ลักษณะที่สี่
ห้าลักษณะที่ห้าค่ะบ้านที่มีวัดขนาบสองข้างด้านเลยนะคะทั้งสองข้างด้านบ้านนะคะท่านว่าจะเกิดโทษแก่ผู้ที่อยู่อาศัยค่ะทำให้เสียจริตทำการอันใดเนี่ยมีแต่ความล้มเหลวค่ะ ต่อไปลำดับที่หกนะคะ บ้านที่มีถนนหรือสายน้ำนะคะ พุ่งแทงเข้ามาในบ้านนะคะ ท่านว่าจะมีสิ่งร้ายๆเข้าสู่บ้านค่ะ จะทำให้เกิดวิบัติ โดยให้แก้ด้วยนำยันแปดทิศนะคะ มาติดไว้หน้าบ้าน และนำรูปสิงสิงโตคาบดาบมาตั้งไว้หน้าบ้านนะคะ มันจะเป็นวิธีแก้เคล็ดได้นะคะ ถ้าเกิดว่าบ้านของคุณอยู่บริเวณตรงนั้นจริงๆนะคะ แต่สำหรับคนที่กำลังดูทำเลบ้านอยู่ ถ้าลักษณะแบบนี้ไม่ควรจะซื้อนะคะ ต่อไปลักษณะที่เจ็ดค่ะ บ้านที่ปลูกขวางตะวันหรือว่าปลูกปลูก ขวางกับดวงอาทิตย์นะคะ ท่านบอกว่าผู้ที่อยู่อาศัยมักจะมีแต่เรื่องเดือดร้อนร้อนใจจ้า ลักษณะที่แปดนะคะ บ้านที่อยู่แล้วเหนื่อยค่ะ คือบ้านที่มีแม่น้ำเนี่ยนะคะ ไหลผ่านหลังบ้านค่ะ ท่านว่าจะไขว่คว้าหาความสำเร็จได้ยาก ต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างมากนะคะ จึงจะประสบความสำเร็จค่ะ ลักษณะที่เก้านะคะ เขาบอกว่าจะเป็นบ้านที่เงินทองรั่วไหลค่ะ คือบ้านที่ตั้งอยู่บริเวณเนินสูงและชัน จะทำให้เงินทองเนี่ยรั่วไหล และโชคลาภเนี่ยจะเข้าไม่ถึงนะคะ ลักษณะที่สิบนะคะ เป็นบ้านมรณะค่ะ คือบ้านที่ตั้งอยู่ในบนทางสามแพร่งนะคะ เป็นทำเลที่อัปมงคลที่สุดค่ะ ไม่สามารถที่จะแก้เคล็ดใดๆได้นะคะ จะส่งผลให้คนในบ้านที่เสียชีวิตอย่างโหดร้ายค่ะ มันก็เป็นอุบัติเหตุได้นะคะ เพราะว่ามันอยู่ที่ทางสามแพร่งหรือว่าทางแยกนะคะ มันก็ไม่ควรที่จะไปอยู่ตรงนั้นนะคะ เพราะว่ามีได้รับอุบัติเหตุนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูที่ลำดับที่ลักษณะที่สิบเอ็ดกันบ้างค่ะ บ้านโรคภัยไข้เจ็บนะคะ คือบ้านที่อยู่แล้วทำให้คนในบ้านที่เจ็บป่วยสุขภาพอ่อนแอ อดอดแอดแอดนะคะ ไม่มีความสุขได้แก่บ้านที่อยู่ใกล้สุสาน ป่าช้า วัด หรือเมรุเผาศพนั่นเองค่ะ หรือหันหน้าให้กับสุสาน โบสถ์ ศาลเจ้า โรงพยาบาล สถานที่ตำรวจ สถานีตำรวจนะคะ แล้วก็บ้านร้างเป็นต้นค่ะ ลักษณะที่สิบสองนะคะ บ้านที่ตกต่ำหรือไม่ก็เป็นบ้านบ้าเสียจริตค่ะ คือบ้านที่ถูกขนานข้างซ้ายขวาด้วยถนนนะคะ หรือตรอกซอยค่ะ โดยเฉพาะทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือและกับทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ จัดเป็นบ้านที่หายนะค่ะ เจ้าของบ้านหรือลูกหลานเนี่ยจะมีเรื่องร้ายแรงจนเสียสติเป็นบ้าได้เลยนะคะใช่ค่ะ ลักษณะสุดท้ายนะคะ เป็นบ้านที่ถูกกดทับไม่งอกเงยนะคะ คือบ้านที่อยู่ตรงกันข้ามกับตึกสูงใหญ่ หรือบ้านที่อยู่หน้ามีต้นไม้ใหญ่ขวางหน้าอยู่นั่นเองค่ะ จะทำให้ผู้อยู่อาศัยเนี่ยทำอะไรก็เจอแต่อุปสรรคขัดขวางค่ะ
วันนี้นะคะเบลล่าขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้ววัน แล้วคลิปต่อๆไปจะเป็นอะไรก็รอติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เบลล่าก็ขอมาขอกำลังใจค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เบลล่าด้วยนะคะ เพื่อเบลล่าจะได้มีกำลังใจค่ะ ในการทำคลิปต่อๆไปให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้เบลล่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ